สุขาดี มีความสุข
สุขาดีมีความสุข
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 สุขาดี มีความสุข
โรงเรียนธาตุศรีนคร พัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อ และเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง โรงเรียนธาตุศรีนคร มุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ ห้า ประการ คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ให้ได้มาตรฐาน ดังนี้ สะอาด การรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นที่ในห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ สะดวก การซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ สวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
สุขาดี มีความสุข เย้
โรงเรียนธาตุศรีนคร เดินตามรอยนโยบาย สพฐ จัดทำโครงการ สุขาดีมีความสุข ปรับปรุงทัศนียภาพ ปรับปรุงห้องน้ำ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ห้องน้ำได้อย่างมีความสุข สุขาดีมีความสุขธาตุศรีนครของเรา ยึดมั่นในหลักสามสอ ดังนี้
ห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำสว่าง ห้องน้ำสะดวก ธาตุศรีนครสุดยอด
โรงเรียนธาตุศรีนครดำเนินงานสุขาดีมีความสุข เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง บุคลากร และทุกภาคส่วนได้ใช้ห้องน้ำสะอาด ดี และใช้อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ